สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่กับอิสานแฟนคลับ channel นะครับพี่น้อง มื้อนี้ ผมพาพี่น้อง มาตกปูตกปลาครับพี่น้องหาอยู่หากินนะครับ ตามวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮานะครับ พี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ตกปลาน้ำแดงพี่น้องครับ น้ำพึ่งลดครับน้ำพึ่งลงครับ มื้อนี้มากับน้องแทนคุณครับพี่น้อง ซึ่งเฮาได้ทำการตกตั้งแต่ สามโมงเช้าครับ ตกครับแต่สามโมงเช้าแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสามแล้วพี่น้องเอ้ย ยังได้ตั้งกล้องถ่ายพี่น้องเอ้ย เอาชมผลงานก่อนครับพี่น้องครับ ชมผลงานพี่น้องชมผลงาน นี่ครับ มีแต่ปลาหลาดครับ ปลาหลาดหรือว่าปลากระทิงนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็ปลากดครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งกระติกเลยพี่น้องมื้อนี้ ส่วนเหยื่อที่เขาใส่นะครับก็เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ พี่น้องครับ นี่ เอาลุ้นกันยาวๆครับพี่น้องลุ้นกันยาวๆครับ